ของกุหลาบดำนะครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่เจอกับคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะน้ำลายเหนียวคอเหมือนกันนะครับถามกุหลาบดำนิดนึงฮะก่อนหน้าที่จะเจอกับเสือแบล็คการฟิตซ้อมของเรานี่เป็นไงบ้าง
ครับ ก็หลังจากแพ้นาบิลก็พักสองอาทิตย์ครับก็เริ่มทำร่างกายเริ่มวิ่งเริ่มซ้อมรอรายการเลยครับ
อืม อืมนะฮะจนกระทั่งรู้ว่าเจอกับเสือแบล็คแล้ววินาทีแรกที่รู้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่อ่าอ่าโปรโมเตอร์ประกบมาเจอกับเสือแบล็คเพราะว่าเสือแบล็คเขาเป็นนักชกที่เพิ่งได้สัญญา ONE ใหญ่ครับก็รู้สึกดีใจครับ
อืม นะก็ดีใจแต่ว่าการฟิตซ้อมนี่จะหนักขึ้นกว่าเดิมไหม
อ่าก็ซ้อมหนักขึ้นกว่าเดิมครับ
เพราะ
อ่าเพราะว่าเราซ้อมอยู่ที่ค่ายตัวเองคือกลัวแบบว่าเวลาออกมาชกกลัวอ่าพวกอ่าแฟนมวยแฟนคลับอ่าไม่มีความเชื่อถือไงครับก็เลยต้องซ้อมให้ให้ให้หนักกว่าเดิมอะครับ
อืมนะไฟต์นี้ต้องบอกว่าร่างกายนี่เกินร้อยว่างั้นนะ
ใช่ครับก็ซ้อมมาซ้อมมาเต็มที่อะครับ
นะฮะเก้งยกแรกแผนที่วางเอาไว้ในหัวคือ
คือยกแรกอ่าเทรนเนอร์แล้วก็ผู้ฝึกสอนนะครับอ่าบอกว่าให้ให้ดูเชิงก่อนครับเพราะว่าเสือแบล็คก็เป็นนักชกที่อาวุธหนักครับเพราะว่าเราจะผลีผลามไม่ได้ครับถ้าผลีผลามมีโอกาสโดนของเขาได้ครับ
อืมนะก็ชกแบบคุมเกม
ใช่ครับ
นะก็ไปเรื่อยๆก่อนว่างั้น
ใช่ครับ
หมดยกแรกไปนี่ยังรู้สึกว่าเออเราชกได้ตามแผนของเรา
ครับ
นะจนกระทั่งมาถึงยกสอง
อ่าพอพอพอยกแรกเราเราเริ่มรู้แล้วว่าเขาอ่าระวังระวังหมัดเราอย่างเดียวก็เทรนเนอร์ปรับแผนใหม่ครับคือยกสองให้ให้ออกมาเตะให้ออกมาเตะเยอะๆ
อืม
เตะให้เขาให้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 เขาลืมว่าเราจะต่อยหมัดนะครับก็ยกสองก็เตะอย่างเดียวครับเตะไม่ไม่ค่อยได้ออกหมัดเลย
นั่นน่ะสิ
ครับ
นะก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้แล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะฮะสองยกนี้มั่นใจว่าชนะละ
อ่ามั่นใจครับมั่นใจเพราะว่าเราออกอาวุธได้เยอะกว่าครับ
นะครับจนกระทั่งมาถึงยกสามเกมเป็นไงบ้าง
อ่าพอยกสามผมเริ่มรู้เหมือนเหมือนเขาว่าเขาไม่ไม่ค่อยได้ระวังหมัดเราแล้วทีนี้ก็เหมือนเขาเปิดช่องโหว่ให้เราได้ได้ออกหมัดซ้ายอะครับ
กดซ้ายเปรี้ยงลูกนั้นคิดว่ายังไงบ้างจะลุกขึ้นมาอีกไหม
อ่าดอกแรกโดนปุ๊บเป๋ครับเป๋แล้วก็พอผมตามไปซ้ำคือดอกนั้นคือผมหันหลังเลยครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ลุกเพราะว่ามันมันเต็มเต็มเลยอะครับ
อือหือ
มันมันมันเหมือนเหมือนเราต่อยเป้าอะครับดอกนั้นอะ
น่ะ ก็เรียบร้อยไปว่างาน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ได้โบนัสด้วยสามแสนห้า
ใช่ครับ
รอมานานเลย
ครับผม
<laughs> นะก็ถือว่าปิดจ็อบได้อย่างสมบูรณ์แบบว่าอย่างนั้นนะครับข้อผิดพลาดที่เราจะต้องเอาไปแก้ไขยังมีอะไรอีก
ครับ ก็อ่ายังยังมีอีกหลายอย่างครับอ่าแต่ที่สำคัญคือหลังจากไฟล์นี้ผมจะ ซ้อมให้ให้มากกว่าเดิมครับ เพราะว่าในเมื่อผมตั้งเป้าอยากอยากจะไปให้ถึงแชมป์ผมต้องไต่อันดับไปให้ได้ครับ ผมต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้ให้มากกว่านี้ครับ
อืมสัญญายังอยู่ในหัวเราเสมอ
ใช่ครับ
เราพร้อมอย่างที่ว่าเราถึงเวลาแล้วมันน่าจะได้เซ็นนาที
ก็รอโอกาสครับ รอโอกาส
นะฮะที่ผ่านมานี่เจอกับของหนักๆนั้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันถึงเวลาอย่างอย่างเคียมดันเนี่ยที่ที่ชนะเอ่อน้องโอไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะเคยประกบกันมาแล้ว
อ่าเคยประกบกันมาแล้วครับ
แต่ไม่ได้ชกกัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
อ่าเราเกิดอุบัติเหตุครับ เพราะว่าเราเราซ้อมโค้งสุดท้ายแล้วก็ต่อยเป้าพลาดครับอ่านิ้วซ้นกระดูกโผล่ครับ
อืมถ้าหากว่าเขาประกบกันล่ะ
ก็ถ้าบอสชาตรีเห็นสมควร หรือว่าผู้ประกบคู่มวยเห็นสมควร ผมก็พร้อมที่จะต่อยครับ
นะมาเถอะว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ก็ต้องทำการบ้านให้เยอะขึ้นกว่าเดิม
อ่าใช่ครับ ก็ต้องซ้อมให้ให้หนักกว่าเดิมครับ
อืมครับผมส่วนตัวนิดนึงของกุหลาบดำดีตอนนี้ทำค่ายมวยอยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างเสร็จเรียบร้อยยัง
ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าอ่าทุกวันนี้คือซ้อมอยู่ที่ค่ายตัวเองครับ แล้วก็อ่าจ้างเทรนเนอร์ แล้วก็จ้างพวกอ่านักวิทยาศาสตร์การกีฬามาเสริมครับ
อืมครับผมนะครับมีมวยอยู่ในสังกัดกี่คนแล้วฮะ
ก็มีแต่เด็กน้อยแถวบ้านครับ เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ได้อ่ารับนักมวยที่อื่นครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำที่พักอะไรไว้ให้ คืออยากให้เด็กๆในหมู่บ้านหรือว่าละแวกนั้นได้มาเรียนรู้มวยไทยครับ
ครับผมครับอ่ะท้ายนี้ฝากถึงแฟนมวยที่คอยให้กำลังใจกุหลาบดำสักหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยนะครับ ที่ส่งกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์มาให้ผมในทุกๆไฟท์ครับ ก็ถ้าผมมีรายการผมจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็จะเอาชัยชนะมาฝากแฟนมวยให้ได้ทุกไฟท์ครับ